จะเป็นอย่างไรเมื่อพี่เจฟลีบินโดรนในเมืองกลางหิมะ และได้พบกับ Goo Goo Gaga Lady ที่กำลังออกอาละวาดและพี่เจฟลีจะสามารถเอาชีวิตรอดออกมาได้หรือไม่ ช่วยกดไลค์และกดติดตามให้กับพี่เจฟลีแล้วไปดูกันเลย
ทำไมเช้านี้หนาวจังเลยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันหนาวขนาดนี้ แล้วตอนนี้พื้นก็เป็นสีขาวไปหมดเลยนะครับ เอ๊ะ แล้วก็ต้นไม้เป็นสีขาวไปหมดเลยดูเหมือนว่า พี่เจฟลีอยู่ในเมืองหิมะเหรอเนี่ยโอ้ยเฮ้ยหนาวมากๆเลยเฮ้ยว่าแล้วทำไมมันหนาวขนาดนี้โอ้ยอะไรวะเนี่ย ต้นไม้ขาวไปหมดเลยนะครับส่วนตรงนี้โอ้โห ขนาดน้ำยังกลายเป็นน้ำแข็งเลยนะเนี่ยโอ้ยหนาวมากๆเลยนะครับเดี๋ยวต้องไปหาที่หลบหน่อยละกันเดี๋ยวนี่คืออะไรเอ่ย มันคือเจ้าเพนกวินนี่นาเฮ้ยพี่เจฟลีเพิ่งเคยเจอเพนกวินโอ้โห มันมาอยู่ตกนี้เพียบเลยเฮ้ยไปไหนมาเนี่ย
อย่าเข้ามาใกล้ฉันเจ้ามนุษย์ไปไกลๆอย่ามาใกล้ฉัน
เอ้ยพี่เจฟลีไม่เคยเจอเขาดูใกล้ๆหน่อยละกันเฮ้ยมากว่าพี่เจฟลี
อย่าเข้ามา
โอ้ร่างกายของมันเป็นแบบนี้เดี๋ยวพี่เจฟลีติดโอเคขอลองจับหน่อยละกันมานี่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  ไปไหนมานี่
อย่า ช่วยด้วย อย่าจับฉัน
โอเคได้มาหนึ่งตัวขอจับมาดูหน่อยละกันเป็นไงเอ่ยโอ้เพนกวินแบบนี้นะแต่ว่ามันวิ่งไม่ค่อยเร็วครับทุกคนมันจะวิ่งหนีแล้วไปไปไปโอเคไม่รบกวนมันละ เฮ้ยตอนนี้พี่เจฟลี อยู่ไหนเอ่ย ตรงนี้ ว้าวมีตุ๊กตาหิมะด้วยนะครับใครเอ่ยมาปั้นไว้ตรงนี้นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ยเดี๋ยวแสดงว่าน่าจะปั้นไว้นานแล้วแข็งมากๆเลยโอ้ยกลายเป็นน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะครับเอ้ยหัวหลุดเลยโอ้ยนี่แหละนี่แหละโอ้ยไม่ได้ตั้งใจโอเคจากนั้นก็จับหัวนี่โยนเล่นซะเลย โอเค เฮ้ยไปกันต่อครับพี่เจฟลีอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ ส่วนตรงนี้เอ๊ะ นี่มันคือเจ้าฉลามนี่นา แล้วทำไมมาอยู่ตรงนั้นเนี่ย
เฮ้ยดูสิดูมันว่าไอ้เจ้าป่าตัวนี้
มันน่าจะมานอนแข็งตาย
ที่นี่แน่เลยอากาศมันหนาวสักขนาดนี้
เฮ้ยมันมาแต่ไหนครับเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้เจ้าป่าตัวนี้มันมาแต่ไหนอะแต่ว่าไม่เป็นไรฉันจะเอามันไปทำเป็นอาหารเอง
ว้าวดูเหมือนว่าผู้คนน่าจะเอามันไปทำเป็นอาหารครับไอ้เจ้าฉลามตัวนี้โอเค ไปกันต่อดีกว่าโอ้ยขนาดเจ้าป่ายังมานอนตายอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นทางรถไฟนี่นะ น่าจะเป็นด้านหน้ามีเมืองครับทุกคนพี่เจฟลีมาอยู่ในเมืองนี่นะเฮ้ยหนาวมากๆเลยนะครับตรงนี้จะมีรถไหมเอ่ยเดี๋ยวเสียงอะไรอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยว คือใครวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนี่คือ ตำรวจนี่นะทำไมมานอนอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีโดรนที่กำลังใช้งานครับ เฮ้ยตำรวจอย่าบอกนะว่าหนาวจนแข็งตายไม่รอดใช่ไหมเอ่ย สองคนเลยครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวพี่เจฟนี่ต้องไปแจ้งไขวะเนี่ยแต่ว่ามีโดรนที่กำลังใช้งานไงพี่เจฟลีลองมีโดรนหน่อยละกันว่ามันเกิดอะไรกันแน่ละเนี่ยอยู่ที่แห่งนี้แล้วก็มีปืนด้วยนะครับ
อากาศหนาวๆแบบนี้ทำไมพวกมนุษย์ตามหายากฉันล่ะเนี่ย เอ๊ะฉันยังไม่ได้กินมนุษย์เป็นอาหารเลยในวันนี้เฮ้ยมนุษย์อยู่ไหนกันเอ่ยทำไมมันช่างหนาวขนาดนี้และฉันก็หิวซะด้วยเฮ้ยอยู่ไหนกันนะ เฮ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูนั่นสิ ทำไมขยะมันเดินได้เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมขยะเหมือนมันมีชีวิตมันกำลังเดินเลยนั่นตัวสีเหลืองๆฉันไม่ได้เมานะเพื่อนวันนี้ฉันไม่ได้ดื่มนะแต่ว่าฉันเห็นจริงๆนะไงขยะเดินได้บ้าไปแล้วทำไมมันดูผิดปกติขนาดนั้นล่ะเนี่ยหรือว่าเราจะต้องเข้าไปดูว่าเพื่อน
เกิดอะไรขึ้นเอ่ยเอ๊ะตอนนี้พี่เจฟลีก็อยู่ในเมืองนะครับทุกคน แต่ทำไมเมืองแห่งนี้ มันดูเงียบแปลกๆแล้วเนี่ย พี่เจฟลีไม่เจอใครเลยนะครับนอกจากตำรวจสองคนนี้เดี๋ยวชนจอดโอ้ยเกือบจะชนต้นไม้โดนนี่ก็บินยากเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว อะไรเอ่ยอยู่ตรงนี้ เฮ้ เดี๋ยวนะ นี่มันคือเจ้า กูกูกาก้าร่างผู้หญิงนี่นะหรือว่าเป็น goo goo gaga lady ครับอะไรวะเนี่ยมันมาจากไหนอีกจะทำไปพี่เจฟลีไม่เคยเจอเลย
เฮ้ยดูสิดูสิไอ้เจ้าขยะอะไรก็ไม่รู้มันขยับได้ด้วย
โอ้ยมันกำลังจ้องพวกคนที่อยู่ตรงนี้อยู่อย่าบอกนะว่า
<laughs> ฉันเจอแล้วอาหารของฉันในที่สุดฉันก็เจอแล้วมานี่เอ้ยไม่นะพวกเราพวกมันถือตัวบ้าอะไรมาเนี่ยนี่แน่ เอ๊ะใครมันยิงฉันมาเนี่ยเฮ้ยบังอาจแกบังอาจยิงฉันนี่แน่เอ้ยบ้าไปแล้วพวกเราตัวอะไรวะเนี่ยเอ้ยไม่
พวกเราช่วยกันยิงแล้วเฮ้ยเดี๋ยวดูเหมือนว่ามันไล่จับผู้คนกินเป็นอาหาร
นี่แน่เฮ้ยบังอาจมายิงฉันนี่แน่มานี่มานี่นี่แน่เฮ้ยไม่อย่าเข้ามานะแกเป็นใครแกเป็นใครวะเนี่ยมาตัวอะไรช่วยด้วย อย่าเข้ามานี่แน่ เรียบร้อย เนื้อของพวกนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยในที่สุดฉันก็ได้กินพวกมนุษย์เป็นอาหารแล้ว
สวยแล้ว เดี๋ยวเหมือนพี่เจฟลีเจอแล้วครับทุกคน มันเป็นเจ้ากูกูกาก้า lady ครับมันมาจากไหนวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวพี่เจฟลีแอบไปซุ่มดูมันหน่อยละกันว่ามันยังอยู่หรือเปล่า
นี่เลยอาหารที่ฉันจับมาได้นะที่รักฉันจับพวกมนุษย์มาให้กับที่รักของฉันได้กินแล้ว เชิญกินให้อร่อยเลยนะ เนื้อพวกนี้อร่อยที่สุดไปเลยว้าวฉันรอวันนี้มานานแล้วขอบคุณที่รักที่เอาอาหารมาให้กับฉันได้กินนะ ฮ่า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 
เอ๊ะไปแอบดูหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวมันเป็นไงบ้างเอ่ยเฮ้ยเดี๋ยวนี่ไงเจอแล้ว เดี๋ยวแล้วทำไมรอบนี้มันเป็นสีแดงเอ่ยเอ๊ะเฮ้ยเจอแล้วแต่ว่า มันคือเจ้ากูกูกาก้าตัวผู้ชายนี่นะ แล้วตัวผู้หญิงอยู่ไปไหนเอ่ยเฮ้ยเดี๋ยว จริงด้วย
อร่อยที่สุดไปเลยเนื้อบริพวกนี้
เดี๋ยวตัวผู้หญิงไม่อยู่
เอ๊ะฉันเจอผู้คน
เดี๋ยวจะบอกนะว่าประเทศพี่เจฟเนี่ยเฮ้ยมันวิ่งด่วนเลยอะไรวะเนี่ยประเทศพี่เจฟนี่ได้ไง
ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเป็นตัวอะไรเฮ้ยมาหลบตรงนี้ก่อน
มันคือเจ้ากูกูกากามันอยู่ข้างในโต๊ะนี้ครับ
อยู่ไหนอยู่ไหนเมื่อกี้เมื่อฉันเจออยู่นะมันอยู่ไหน
มันอยู่โต๊ะนี้เลยอยู่ไหนเฮ้ยเมื่อกี้
ฉันเจอแล้วอาหารของฉันฉันจะไปกินมัน
นี่ไงอยู่โต๊ะนี้เลยมันจะมาแล้ว
ฮ่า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 ฉันจะกินแกมาเนี่ย
ช่วยด้วย
พวกเราจะกลายมายิงมันบ้าไปแล้วตัวอะไรวะเนี่ยมันหายไปไหนทำไมฉันมองหามันไม่เจอ
มันกำลังหายตัวอยู่
นี่แน่ เหลือแกแล้วฉันต้องกิน
มันมาแล้วเนี่ยจริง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 โอ้ยเดี๋ยวแล้วเจ้ากูกูกาก้า lady หายไปไหนเอ่ย ทำไมมีเจ้ากูกูกาก้าตัวผู้ชายครับเฮ้ยมันหายไปครับทุกคนอะไรวะเนี่ยแล้วตกนี้ผู้คน ถูกจับกินหมดเลยโอ้ยโอเคครับพี่เจฟเลยไม่อยู่แล้วรีบเดี๋ยวจากเมืองนี้กันดีกว่าไปกัน
ไม่นะใครบังอาจมาทำที่รักของฉันวันนี้ หน่อยแน่ เฮ้ยไม่นะที่รักของฉันเฮ้ย บังอาจมากเฮ้ยฉันแค้นได้เลยฉันจะไปล้างแค้นให้กับที่รักของฉันเองพวกมนุษย์สินะ เฮ้ยไม่นะที่รัก
รีบหนีขึ้นไปได้บนดีกว่าครับทุกคนออกจากที่นี่ให้ด่วนเร็วที่สุดเลยนะครับทุกคนไปกันเดี๋ยวไปอะไรวะเนี่ย
นี่แน่พวกเรายิงยิงยิงตัวอะไรมาเนี่ย
อีกแล้วเดี๋ยวรอบนี้เป็นเจ้ากูกูกาการ่างบอยไก่บ้าน
ฮ่าฮ่าฮ่า มาเน่แกบังอาจมาทำของของฉันฉันจะจับแกไปกับหัวดาวฉันได้เกต
โอ้โหเดี๋ยวมันไม่ได้มาแค่ตัวเดียวมากันเพียบเลย
ฉันจะจับแก แกจะต้องเป็นหายของพวกฉัน
นี่แน่จริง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 
เฮ้ยบ้าไปแล้วตัวอะไรมาเนี่ยพวกเรายิงมายิงมา
เดี๋ยวตรงนี้คือใครเอ่ย
นี่แน่ยิงมันอยู่ตรงนี้เฮ้ย
มันไม่แล้วครับทุกคนทำไมมันเยอะขนาดนี้
พวกเรายิงมันมาแล้วไอ้เจ้าปีศาจกายพานเฮ้ยไอ้เจ้าปีศาจขยะเน่ายิง
เอ้ยรีบหนีด่วนแล้ว
นี่แน่เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมยิงมันไม่เข้าเลยมันตัวบ้าอะไรวะเนี่ย
มันจะมาแล้วหนีไปด่วนเลย
มาดิฉันจะกินแกฉันจะกิน ฉันหิว
มันมาอีกแล้วนี่นะจริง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 หมดแล้วยังเอ่ยเรียบร้อยครับทุกคนโอ้โห บ้าไปแล้วมันมาจากไหนวะเนี่ย นอกจากเจ้ากูกูกาก้าเลดี้ที่มันหายไปจะบอกนะว่านี่คือลูกน้องของมันโอ้โห รอบนี้เยอะมากๆเลยนะครับทุกคนโอเครีบหนีกันดีกว่า ไม่นะพี่เจฟลีเกือบถูกมันจับกินเฮ้ตรงนี้ มันมากินถึงตรงนี้ครับทุกคนโอ้โหเป็นฝีมือของมันแล้วก็มีรถอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นทหารเหมือนกับทหารพรานเลยนะครับที่อยู่ตกนี้มีใครรอดบ้างไหมเอ่ย ไม่มีเลยครับเดี๋ยวเหมือนพี่เจฟได้ยินเสียงอะไรเอ่ยเสียงอะไร เอ๊ะมีโดรนที่กำลังใช้งานนี่นะโอเคพี่เจฟรีบินโดรนหาทางออกจากเมืองแห่งนี้หน่อยละกัน
เจอแล้วไอ้พวกมนุษย์พวกแกอยู่นี่กันนี่เองฉันจะจับพวกแกกินให้หมดไม่ให้เหลือสักคนเดียวเลยพวกแกบังอาจมาทำที่รักของฉันหน่อยแน่ ฉันแค้นแค้นนี้ต้องชำระพวกแกไม่รอดแน่
เจอแล้วไอ้ตัวนี่แหละที่มันบุกเข้ามากินผู้คนในเมืองของพวกเรา มันอยู่นี่เฮ้ยบังอาจมาทำเมืองของพวกฉัน ฉันจะยิงให้แกไส้แตกไปเลยไอ้เจ้าขยะเน่าๆกองทัพของพวกเราเตรียมพร้อมเตรียมจัดการมันได้เลยไอ้เจ้าขยะเน่าตัวนี้ ทางออกจากเมืองแห่งนี้ไปทางไหนเอ่ย เฮ้ ด้านหน้าตรงนี้ เหมือนมีบ้านผู้คนเลยนะครับแล้วก็มีเสาสัญญาณอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นที่ปลอดภัยแน่เลยนะครับมันเหมือนกับเป็นฐานทัพของทหารเลยนะครับ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอผู้คนแล้วอยู่ตรงนี้กันเพียบเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไม ตั้งท่าแปลกๆเฮ้ อะไรเอ่ย เฮ้ยนี่ไงจะเจอแล้วมันอยู่ตรงนี้มันมาโผล่ตรงนี้แล้วครับนี่เลยเจ้ากูกูกากา lady ดูเหมือนว่ามันกำลังจะมา จับกองทัพของทหารกินแน่เลย
พวกแกไม่รอดแน่ฉันแค้นฉันจับพวกแกกินให้หมดเลยพวกเรามันมาแล้วยิงได้ยิงมานี่แน่ ยิงเข้ามาเซ ยิงเข้ามาเลยเฮ้ยฉันแค้นตอนนี้ฉันโกรธมากๆพวกแกทำให้ฉันโกรธถึงระดับสูงสุดแล้วตอนนี้นี่แน่
เฮ้ยเดี๋ยวบ้าไปแล้วมาทำลายรถถังของพวกเราไปแล้วเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันคือตัวอะไรยิงไม่เข้าไว้ยิงไม่เข้าไว้อย่าให้มันเข้ามาได้ไม่งั้นแล้วก็พวกเราถูกมันจับกินแน่เลย
นี่แน่ยิงเข้ามาสิ ไอ้พวกมนุษย์บังอาจนี่แน่
เดี๋ยวไม่ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยจะทำไมพวกเรายิงมันไม่ได้เลย
นี่แน่นี่แน่ก็มาสิ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่เกิดหลักไล่จับทุกคนกินหมดเลยครับทุกคน
เฮ้ยมานี่ฉันจะกินแก
อย่าเข้ามาอย่านะอย่าถ้าแกเข้ามาแล้วก็ฉันยิงใส่แตกจริงๆอย่าเข้ามา จะสวยแล้วตอนนี้ทุกๆคนกำลังถูกกินไปหมดแล้วครับเหลือแค่หนึ่งคนสุดท้ายแล้วอย่าเข้ามาฉันยิงใส่แตกจริงๆนะ เหลือทหารอีกหนึ่งคนนะครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวพี่เจฟลีจะต้องไปช่วยด่วนเลยนะครับเดี๋ยวนะมันกินไปเกือบหมดแล้วครับทุกคนโอ้โหถือว่าไม่ธรรมดาไอ้เจ้ากูกูกาการักเลดี้ตัวนี้เดี๋ยวตรงไหนเอ่ยขึ้นไปด้านบนด่วนเลยนะครับหวังว่าทหารคนนั้นจอดโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวลื่นเฮ้ยโอเคด่วนเลยนะครับพี่เจฟลีจะต้องรีบขึ้นไปช่วยเหลือทางไหนเอ่ยทางไหนเอ่ยโอเค อยู่ตรงนี้ไปกันเฮ้ยเดี๋ยว
ฉันเจอแล้ว
เอ้ยมันมาแล้วอย่าบอกนะว่าเอ้ย
มาเน่ฉันจะกินแก
นี่แน่ฉันเจออาหารข้าอีกแล้วแกใช่ไหมที่มาทำที่รักของฉันโอ้ย มานี่ฉันจะเก่งแกมา
อย่าได้จริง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  เรียบร้อยโอ้โหเมื่อกี้ มันกัดพี่เจฟลีไปแล้วครับทุกคนพี่เจฟลีจะติดเชื้อไหมเนี่ย แต่ว่าสามารถจัดการได้แล้วครับทุกคน ไม่นะพี่เจฟลีตอนนี้ ไม่โอเคครับรีบหนีกันดีกว่าสามารถจัดการมันได้แล้วครับทุกคน
ไม่นะ ใครมันบังอาจมาทำครอบครัวของฉันวันนี้ น้อยแน่ เฮ้ยบังอาจมาทำครอบครัวของฉันเฮ้ย ฉันนี่แหละจะไปถล่มเมืองของพวกแกด้วยตนเองพวกมนุษย์จะต้องตาย
เดี๋ยวทำไมพี่เจฟลีเหมือนได้ยินเสียงอีกแล้วครับทุกคน มันเหมือนเสียงที่แบบว่าอยู่ในหูเลยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรเอ่ยเดี๋ยว เจอเครื่องบินอยู่ตรงนี้ สามารถขับได้ไหมเอ่ย เฮ้ มีเครื่องบินอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ขับได้ไหมเอ่ย สามารถขับได้ด้วยโอเค พี่เจฟเลยจะได้เหนียวจากเมืองแห่งนี้ เดี๋ยว มันยังไม่ตายนี่นาแล้วทำไมร่างนี้มันตัวใหญ่มากๆเลย แสดงว่านี่คือหัวหน้าที่แท้จริง
เฮ้ยแกใช่ไหมที่ทำครอบครัวของฉันฉันจะไปกินแก
มันมาแล้วโอ้โหร่างนี้โคตรใหญ่ไปเลยมันคือเจ้ากูกูกาก้าเลดี้ร่างหัวหน้าที่แท้จริงอยู่ตรงนี้
บังอาจ
ยิงโอ้ยตัวใหญ่มากเลยนะครับร่างนี้เพิ่งเคยเห็นโอ้โหใหญ่เท่ากับภูเขาเลย
ป่านี่แกจะหนีไปไหนฉันจะกินแก
พี่เจฟลีไม่อยู่แล้วครับมันตัวใหญ่เกินไปแล้วก็ ยิงไม่เข้าเลย
เฮ้ยแกจะหนีไปไหนไม่นะเฮ้ยไม่
รีบหนีออกจากเมืองหิมะแห่งนี้ด่วนไปกัน